Smai lơ, smai lơ kon Kmhmu', tu Kmhmu' pa lôch, yum lo yum gon, gai bưp yo da mư sigi kap song Nok Lo Wat Sai Channel. Sigi mơ ôkat lơ thi Nok yo thai MV เพลง เมของ นก ลอวันไซ ละกะ ที่เจิมบรอมกับ อายคำสอน บุนลาสี ซึ่งสกีได้ยอกับมากทีมงานดาโทรภาพข่าวภาษากำมุ ซึ่งสกีก็จะเมอแต่เพลง นก ลอวันไซ ละกะ อายคำสอน บุนลาสี นองอามากศิลปินที่ยอถ่ายบรอมยอดามือสกี แต่ว่าสกีจีออริยอแยงดาเบื้องหลังกาล ละกะเมอแนวเมอยอติดตามบรอมยอ ซึ่งอามากศิลปินเด้อ โอเค บึบยอดาตอนต่อยอ สมัยเลอ โลยมโกน สกีทีมงานข่าวภาษากำมุ เบือนเดยอถ่าย MV เพลง นก ลอวันไซ ละกะ อายคำสอน บุนลาสี ละกะ เอื้อยแสงทอง ยอบรอมทีมงานกือกน เอื้อยแสงแน่นะ
สมัยเลอ ดามือสกีเบือนเดไกเมอมาเลี้ยง
มาเลี้ยง <laughs> มาเลี้ยงดามือสกี
กับทีมงานนักฮ้องกำมุเอิม ไกถ่ายเพลง ก็ติดตามเพลงแฮมนก เพลงอายคำสอน เพลงอายโตเล แล้วก็เพลงแฮมแสงทองระวาย แบบเพลงกี โอ้ ม่วนเสมอ ก็ติดตามยังบรอมยอเด้อ
โดยก็เพิ่นเยีย ละกะจีออร์นี่นะก็มาเลี้ยงมันเยอะ <laughs> เป็นเสียง แนะนำร้านเด้แน่
สมัยเด้อ
ซื้อซึ่งว่าซะแนะนำ
แสงทอง สกีอันไกลิปซิงเพลงอันดวงเอยบัวแก้ว
โดย
ฝากติดตามแน่เนอะ
โดย อวดบ่สกีอะ
อวด
อวดหมด แต่ว่าอีก็อำละเลย ความพยายามเอ้ย จนเบือน โดย ก็น่าก็กำลังจีออเรียเบอร์มา เบอร์มาโหยก็สิเกียมถ่ายทำเด้อ
ซึ่งจะเมอแนวเมอก็ครอติดตามยอบรอมยอเลยเอิม
พร้อมกับทีมงานกือกน โอเค จะกายเบอร์มากาละเมอนะเมอตำบอใหญ่จะกาย แนะนำตำบอใหญ่ เราก็มาไอ้คำสอน เอ้ยแสงทองแต่งมานี่
แต่งหน้าอัน
ไอโตเล ไอโตเลซิมอมสกี ไอโตเลจีแต่งมา
ลิปซิงเพลง
ลิปซิงเพลงชื่อซึ่งมา
อ้ายผิดเรื่องหยัง
อ้ายผิดเรื่องหยัง อ๋อ น่าจะเมอคันแฮมจื่ออำผิด น่าจะเมอเพลงตอบของเอื้อยสินธพร เมอวะ เอ้า <laughs> ก็เดียวว่า เสียดายน้องเฮ็ดหยัง อ้ายผิดเรื่องหยัง ก็เดียวว่า บ่เมอ บ่เมอ น่ะก็กำลังจะแต่งหน้าของไอโตเลซิมอม ฝากติดตามผลงานของไอโตเลนะเอิม จีเปลี่ยนเลยแหละนะ แล้วก็เอื้อยแสงทอง สตามมาซะ ตาเรา อ๋อ ก็นั่นตามมาเนี่ย ไอจุน ปะทัง ปะทัง อันนั้นก็จะมาสันตามมา บรอ
เสื่อมเข้า เสื่อมเข้า
โอ้ โอเค โอเค ฝากติดตามในเอิม ยืมเงิน ไอโตเล
Gơ na go mơ kan thai tham MV chơm khong Nok Lo Wan Sai ລະກະອ້າຍຄຳສອນ ບຸນລາສີ ເຊິ່ງເຈີມອາບາດກົນເງິນເອີ ຈະເບືອນໄດ້ປ່ຽນດາທາງໂທລະພາບຂ່າວພາສາກຶມມຸ. ເຊິ່ງຈະເມີແນວເມີກໍຄຣອນ ຢືມໂກນຝາກກົດໄລກົດແຊ ເພື່ອເມີກຳລັງແຮງຮຽມອັນອາບາດກົນເດນະເອີມ. ເກີນະກໍເມີເບື້ອງຫຼັງເດີ. ຈຶ່ມກົນສາມາດຕິດຕາມນົກ ລອວັນໄຊເບືອນດາທາງ YouTube ນົກ ລອວັນໄຊ Channel ລະກະອີກໜຶ່ງຊ່ອງທາງດາ Facebook ນາງນົກ ລອວັນໄຊ ເມີພາສາກຶມມຸ. Facebook ອ້າຍຄຳສອນກໍຄື ຄຳສອນ ບຸນລາສີ. ຄືນີ້ຢອກກໍຈະຂໍຝາກຜົນງານສຽງເພງອັນຈຶ່ມກົນເມີກຳລັງແຮງຮຽມໃນເອີມ ຝາກໃນອ້ອມອົກອ້ອມໃຈ ກໍຂໍພະເຍືອມ.
ຕາຍເອີຍ ແຮມກີອຳເຄີຍຮັກເມີ ຫວັງຮັກຕາຍຄົນເລີ ເມີດອກເມີຕາຍແມ່ຈຶ່ງລອງ ຕາຍນ້ອງເລົ່າຮັກອາ ກີສັນຍາຕະປາດອກມອງ ຢັດອາເມີກໍຈື່ອຳລອງ ກີເລົ່າມາຢອງສາອັນຢອກຄຣອງ.